สวัสดีครับ วันนี้พงรีวิวตัวอุปกรณ์ของ Apple ที่พงคิดว่ามัน minimal ที่สุดเรียบง่ายที่สุดนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนนะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนนึกออกในหัวเนี่ยมาคอมเมนต์คุยกับพงด้านล่างได้เนาะแล้วก็อาจจะบอกเหตุผลกับพงด้วยก็ได้ว่าทำไมตัวนี้เพื่อนๆคิดว่ามัน minimal ที่สุดเรียบง่ายที่สุดครับ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของอุปกรณ์ที่เรานึกถึงความโดดเด่นของ Apple อะนะก็คือมันเรียบง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกหรือการใช้งานที่มันแบบว่าเรียบง่ายอ่ะก็คือจับปุ๊บเราแทบจะรู้เลยว่าตรงนี้ใช้งานยังไงใช้งานเพื่ออะไรนะครับ วันนี้พงมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่พงเนี่ยใช้มานานมากๆ แล้วก็ อาจจะเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกก็ได้มั้งที่ทำให้พงเข้าสู่ วงเวียน Ecosystem ของ Apple นะครับ ก็คืออ่า อันนี้เออโอเค อันนี้ iPhone ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ แต่อันที่พงใช้อยู่ ตัวแรกเลยเนี่ยคืออันนี้ครับอ่าโฟกัสช้านิดนึง อันนี้คือ ipod shuffle Gen แรกครับ ipod shuffle Gen แรกเนี่ยทำไมพงถึงคิดว่ามัน minimal มากๆนะครับ พงอยากให้เพื่อนๆมาดูกันนะ อันแรกนี่คือนี่เลยนะ อ่ะ นี่เลยปุ่มเพื่อนๆเห็นละใช้งานง่ายแน่นอนครับ คือพงอยากจะบอกว่าแค่เวลาเราเห็นแล้วเรารู้ว่าใช้งานง่ายยังไงเนี่ย อันนี้มันเป็นจุดที่ทำให้ หลายๆคนเนี่ยเข้ามาใช้อุปกรณ์ของ Apple ได้ง่ายครับ Apple เนี่ยน่าจะเป็นแบรนด์แรกๆเลยนะที่พงเห็นเขาเนี่ยตัดคู่มือออกจากกล่องนะครับ คือปัจจุบันอาจจะมีคู่มือการใช้งานง่ายๆเบื้องต้นมาให้บ้างนะ แต่มียุคหนึ่งที่ Apple เนี่ยไม่ใส่ตัวคู่มือการใช้งานมาให้ในกล่องเลยครับ ipod shuffle อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ในกล่องเนี่ยไม่มีคู่มือการใช้งานมาให้ แน่นอนครับด้านหน้าเพื่อนๆเห็นละดูก็รู้แล้วเนาะใช้งานยังไงนะครับ ปุ่มตรงกลางกดเนาะเพื่อเล่นเพลงหยุดเพลงนะครับ ด้านบนด้านล่างนี่ก็คือ เพิ่มเสียงกับลดเสียงนะ ส่วนด้านซ้ายด้านขวาก็คือเปลี่ยน track นะครับ ไปด้านหน้าไปด้านหลังอะไรเงี้ย ด้านหลังอ่าอันนี้อาจจะแบบว่าเพื่อนๆคงไม่คุ้นแหละ มันจะเป็นสวิตช์สำหรับการเปิดปิดเครื่องนะครับ สไลด์ลงมาปุ๊บหนึ่งกึกนะ ก็จะเป็นการแบบ ปรับสำหรับการเล่นเพลงให้มัน shuffle ไปเรื่อยๆตามชื่อรุ่นนะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีกลึกตรงกลางนะครับ เพื่อปรับให้มันแบบว่ากึ่งๆการทำงานเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับด้านบนเนาะก็จะมีสวิตช์ off นะ ถ้าเกิดเราดันขึ้นไปสุดเนี่ย เราจะไม่เห็นเขียวๆเนาะ มันก็จะ off แล้วนะครับ ทีนี้ ipod ตัวเนี้ยมีอะไรอีก โอเค ด้านล่างตรงนี้แอบมีง่ายๆเล็กๆนะ กดไปปุ๊บจะมีไฟขึ้นหนึ่งเม็ดนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าโอเคแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่นะ อันนี้อาจจะไม่เห็นเนาะ อ่ะ อันนี้ผมลองให้ดูอีกที เนี่ยจะมีไฟขึ้นเล็กๆ ไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่า โอเค นี่คือสิ่งที่เราใช้งานได้ง่าย ใช้งานได้แบบ เห็นปุ๊บกดติดปั๊บรู้เลยว่าใช้งานยังไงครับ แล้วก็มันคงไม่ได้มีความเรียบง่ายแค่นี้ เพราะว่า ipod shuffle เนี่ยมันก็อยู่ในยุคที่ มันไม่ได้มีบลูทูธอ่ะหมายความว่าเรายังไม่ได้ใช้บลูทูธในการฟังเพลงอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่เราใช้เชื่อมต่อหูฟังก็ต้องเป็น สามจุดห้า มิลใช่ไหมอยู่ด้านบนของตัวเครื่องครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีช่องที่เป็น ยู เอส บี คือความเรียบง่ายของ ipod Shuffle ตัวนี้ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผมคิดว่ามัน minimal ที่สุดคือ หนึ่ง คือมันไม่มีจอนะครับ สอง คือมันไม่ต้องใช้สายชาร์จใดๆ หรือแม้กระทั่งการ sync ข้อมูลเนี่ยก็ไม่ต้องใช้สายนะครับ เพราะว่ามันมีตัวช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ในตัวครับ ซึ่งมันยังทำให้พงใช้มันมาในถึงปัจจุบันได้ครับ เนื่องจากว่าพงไม่ต้องการที่จะมีปัญหาเรื่องสาย ipod เนี่ยมันมีสาย สอง แบบใช่ไหม Lightning กับสายรุ่นเก่าที่เป็น สามสิบ พินครับ คือ สอง สายอันเนี้ยสาย สามสิบ พินเนี่ยเลิกคิดเลยคือมันหาอะไหล่ค่อนข้างยากแล้วผมก็ไม่อยากจะวุ่นวายต้องพกสายอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมครับ สาย Lightning ก็ยังใช้ดีอยู่ แต่ผมคิดว่า ipod ที่เป็นสาย Lightning ทุกตัวเนี่ยเสียงมันไม่ได้ดีอย่างที่ผมจะต้องการครับ หลายคนอาจจะคิดว่า ipod แต่ละรุ่นเสียงดีเหมือนเหมือนกัน แต่จริงๆไม่ใช่ครับ มันมีบุคลิกเสียงต่างกันในทุกๆรุ่นครับ ipod Shuffle ตัวนี้เป็น ipod รุ่นที่เสียงดีมากๆตัวหนึ่งครับ แต่หลายคนก็อาจจะบอกว่าความจุมันน้อยไปสักนิดหน่อย เรามาย้อนอดีตกันนิดๆครับ ipod Shuffle ตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเปิดตัวมาเดือนอ่ามกราคม ปี สองพันห้า ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ หมายความว่า ipod Shuffle รุ่นนี้ก็เปิดตัวมาเกือบเกือบยี่สิบ ปีแล้วครับ ถ้าเกิดใครทันเนี่ยยังไงคอมเมนต์คุยกับพงได้ครับว่าชื่นชอบ ipod ยังไงบ้างนะ ipod Shuffle ตัวนี้ปัจจุบันยังใช้งานได้ครับ ใช้งานกับแอปพลิเคชัน Music ของ Apple ครับ เราเนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องนะ ซึ่งอันนี้พงโอเคละพงมีตัว dock ที่สามารถเสียบตัวเนี้ยเข้าไปด้วย ยู เอส บี เอ ได้เนาะ เพราะว่าอุปกรณ์ของ Apple ในปัจจุบันก็เป็น ยู เอส บี ซี แทบจะทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราไม่ได้ทำอะไรยากครับ คือเราก็แค่ลากเพลงเนี่ยจาก playlist ของเราเข้าไปที่ตัว ipod เนาะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงคือเพลงที่เป็นพวกสตรีมมิ่งอย่าง Apple Music ที่อยู่ใน Music ของเราที่อยู่ในแอปพลิเคชันหรือโปรแกรม Music ของเราอ่ะเราไม่สามารถลากลงไปเพื่อฟังได้ครับ มันจะต้องเป็นเพลงที่เป็นไฟล์ของเราเท่านั้น ซึ่งอันนี้ผมแอบเสียดายว่าเมื่อก่อนผมมีเพลงเยอะมากเนาะ rip มาจาก ซี ดี แล้วก็พอมันเป็นยุคสตรีมมิ่งสักพักหนึ่งอ่ะพงลบหลายเพลงออกไปครับ เพราะว่ามันกินความจำเครื่องมากเนาะพงมีเพลงอยู่ประมาณหนึ่งเทราไบต์มั้งมันมันแบบเยอะมากอะมันใหญ่มากเราก็เก็บไม่ไหวเนาะปัจจุบันก็เราก็เหลือเพลงนิดหน่อยเนาะก็โอเคก็ฟังเท่าที่มี แต่ว่าความน่ารักคือมันเล็กนะครับ แล้วมันทำให้เวลาที่เราอยากจะพักจริงๆอ่ะคือเราไม่ต้องยุ่งกับหน้าจอ ไม่ต้องยุ่งกับโทรศัพท์ ไม่ต้องมี noti ไม่ต้องมีโซเชียลมีเดียใดๆเข้ามายุ่งได้เลยครับ เราฟังเพลงกับมันเนี่ยได้เต็มที่เนาะแล้วก็ปล่อยมันเล่นไปแบตเตอรี่ยังอยู่ได้นานครับ แล้วก็ ipod Shuffle เครื่องนี้หลายๆคนอาจจะแบบว่าลืมไปแล้วนะว่าจริงๆแล้ว ipod ทุกเครื่องนะมีฟีเจอร์ที่จะ แบ่งพื้นที่หรือว่าหน่วยความจำภายในเนี่ยเอามาเป็นตัวอ่าเรียกว่าอะไรดี เป็นตัว thumb drive อะหรือเป็นตัวแบบ external hard drive อะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถทำได้นะ แต่ว่าใน iPod Shuffle รุ่นนี้ก็คงไม่มีคนทำเนื่องจากว่ามันมีให้เลือกแค่ สอง ความจุครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์กับ หนึ่ง กิกะไบต์ครับ ซึ่งเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วหรืออ่าตัวเลขกลมๆประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีที่แล้วอะ ipod รุ่นนี้หาซื้อยากมากนะครับ คือจริงๆ เมื่อก่อนเนี่ย Apple ก็หาซื้อยากมากแล้วในไทยนะ มันจะมีแค่ไม่กี่อย่างหรอกครับที่หาซื้อง่ายๆในไทยนะ คือจริงๆเนี่ยที่ปูมายาวขนาดนี้คือผมอยากจะบอกว่าตอนนี้เราสามารถหาซื้อ Apple ในไทยได้ง่ายแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะพาทุกคนไปมากเลยครับ ร้านนี้ก็คือ iStudio แล้ว iStudio เนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนโฉมหน้าเว็บใหม่นะครับทำให้เราเนี่ยเข้าไปช็อปได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ Apple อะไรเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปเลือกซื้อได้แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ผมมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะ ใครพิมพ์ตัวโค้ดส่วนลดนี้นะครับ ก็จะได้ส่วนลดไปเลยนะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้ลองอ่านดูนะครับ คือข้อดีของการช็อปที่ iStudio ไม่ว่าจะเป็นช็อปที่หน้าร้านหรือเราอยากจะมาช็อปบนออนไลน์ คือช็อปบนออนไลน์เนี่ยมันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดหน้าร้านเนี่ยเขาเปิดอยู่เนาะเราสามารถเข้าไปเลือกซื้อของเสร็จปุ๊บแล้วก็ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราไปรับที่หน้าร้านได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีบริการแชท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยคอยถามตอบพวกแบบการ tracking สำหรับการที่จะสั่งซื้อสินค้าต่างๆอะไรเงี้ยข้อมูลการสั่งซื้อสั่งซื้อเป็นยังไงอะไรไปถึงไหนแล้วเนี่ยครับเราสามารถเข้าไปแชทได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วนอกจากนี้ยังมีบริการส่งถึงบ้านด้วยครับถ้าเกิดช็อปถึง หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็ส่งฟรีเนาะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราช็อปถึง สามพัน บาทนะในกรุงเทพในปริมณฑลอันนี้จัดส่งฟรีภายในวันนั้นเลยนะครับก็เรียกว่าน่าจะเป็นบริการใหม่เพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าเขามีบริการแบบนี้เมื่อไหร่ครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะเดินไปซื้อที่หน้าร้านนะแล้วก็อีกสองเหตุผลที่สบายใจได้เนาะอย่างแรกคืออันเนี้ยเป็นอ่าเรียกว่าอะไรดีเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Apple แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือได้ของแท้แน่นอนไม่ต้องกลัวว่าเราจะเจอเครื่องแบบอ่าเครื่องยำมาเนาะเอาอะไรชิ้นนู้นชิ้นนี้มาผสมกันหรือว่าอาจจะเจอของปลอมอะไรเงี้ยอันนี้มั่นใจได้ว่าเป็นของแท้จาก Apple ส่งมาจาก Apple ตรงๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือสามารถเข้าไป trade in ได้นะก็ทั้งหมดนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น solution ของคนที่มองหาอุปกรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ของ Apple เนี่ยวิดีโอนี้ผมทำสั้นๆแค่นี้แล้วก็ไม่แน่ใจว่าใครจะชื่นชอบ ipod Shuffle แบบพงบ้างแล้วก็คิดว่ามันเป็น ipod ที่ minimal ที่สุด clean ที่สุดนะครับสำหรับพงนะถ้าเกิดใครคิดเห็นเหมือนพงโพสต์คอมเมนต์คุยกันได้ครับหรือถ้าเกิดใครมีตัวอื่นในใจที่ชื่นชอบนะคุยกับพงด้านล่างได้เช่นกันครับยังไงวันนี้สวัสดีครับ